ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่ได้มา สร้างสมบุญบารมีให้กับชีวิตของเราแล้วก็อุทิศกรรมนาผล ไปให้กับบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีที่มีชีวิตอยู่ก็ตาม สิ่งทั้งหลายที่เราได้กระทำบำเพ็ญที่เรามีความเห็นที่มีความ เข้าใจ ว่าสิ่งทั้งหลายที่เราได้กระทำบำเพ็ญลงไปแล้วนั้น ก็ย่อมที่จะ เป็นเสบียง ในการที่จะ ให้ชีวิตของเรานั้น ประสบแต่ความสุขหรือว่าประสบกับสิ่งที่เราปรารถนา เช่นว่าข้าวของเงินทอง ที่เราท่านทั้งหลายได้พากันกระทำบำเพ็ญไว้ เพราะการที่เราท่านทั้งหลายก็ได้พยายามสร้างสมคุณงามความดีก็เพื่อต้องการให้ชีวิตของเรานั้นมีความผาสุกมีความร่มเย็นในจิตในใจ แต่ความทุกข์ที่มันจะปรากฏให้กับจิตใจเราก็เป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนา การสั่งสมบุญที่เป็นการให้ทาน ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เรานั้น คลายความ ตระหนี่หรือว่าคลายความ พึงพอใจในสมบัติเข้าของที่พึงมีพึงเป็นอยู่ก็มีการ อนุเคราะห์สงเคราะห์ให้กับ ผู้ที่ รักษาพระพุทธศาสนาก็คือเป็น ผู้ที่มาบวชที่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ ที่อยู่ในวัดวาอารามต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายก็ได้ บำเพ็ญความดีเหล่านี้ก็ด้วยการให้ เป็นหลักที่จะทำให้ใจของเรานั้นเป็นสุข แต่เวลาเราทุกข์เราไม่ค่อยนึกถึงว่าความทุกข์นั้นมันเกิดจากอะไร เราไม่ค่อยได้หาที่มา ที่แท้จริง ให้มัน ประจักษ์ในใจเรา เราจึงไม่สามารถที่จะคลายความทุกข์เหล่านั้นไปได้แต่ถ้าเราพยายามหาต้นเหตุของความทุกข์ที่เราไม่ปรารถนาพยายามค้นหาในจิตในใจของเราว่าเราไปเริ่มต้น ความพึงพอใจกับสิ่งที่เราเป็นทุกข์นั้นอย่างไร ในวันเวลา ต่างๆที่ผ่านพ้นมา เมื่อเราทำความระลึกความเข้าใจไปในใจของเราความทุกข์ในใจมันก็จะหมดไปได้ แต่ถ้าเราไม่ไปไล่เลียง หาที่มาของความทุกข์ที่ใจดวงนี้ปรารถนาต้องการแบบไหนยังไงเรายังหามันไม่เจอว่าต้น เหตุแห่งความทุกข์นั้นมันเกิดขึ้นที่ในใจเราเอง ถ้าเราไม่หาที่นี้น่ะความทุกข์ก็ยังไม่สามารถจะดับไปจากใจเราได้ ถ้าเราไปหาในความผิดความถูกในตัวเราก็ดีในคนอื่นก็ตาม ความผิดความถูกมันมีทั้งถูกและผิดอยู่ในตัวของมันเอง ความพอใจเป็นความถูกความไม่พอใจเป็นความผิด ความถูกต้อง ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ ถ้ามันไม่ต้องการความถูกต้องก็ไม่มีผลอะไรกับชีวิตเราแต่ถ้าเราต้องการความถูกต้องมันก็มีผลหรือว่าไม่ถูกต้องแต่ถ้าเราต้องการ มันก็ถูกต้องอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่าความถูกผิดมันเหตุผลของมันมันอยู่ที่ความต้องการหรือไม่ต้องการเท่านั้นเองถ้าต้องการมันก็มีเหตุผลมารองรับ ว่าสิ่งเหล่านั้นมันถูกต้อง ดีงามแต่ถ้ามันไม่ต้องการมันก็จะมีเหตุผลของมันเองที่มันจะสร้างเหตุผลของมันมาเพื่อลบล้างความถูกต้องนั้นเสีย ด้วยใจของเราเองเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่า ถ้า <coughs> เราได้ติดตาม ศึกษาใจของเรา ให้ความสำคัญกับการศึกษาเรื่องราวที่มันปรากฏขึ้นในจิตในใจเราเนี่ยอยู่ทุกค่ำเช้าวันคืนเนี่ย เราก็จะเข้าใจใจเราไปเรื่อยๆเมื่อเราเข้าใจเราดีพอเท่าไหร่ความสุขมันปรากฏขึ้นในใจเราแน่นอน ในทางพระพุทธศาสนาที่ท่านสอนให้เราละชั่วทำดี ก็คือ เอาอะไรไปทำชั่ว เอาอะไรไปทำดี ก็เอาวาจาของเรานั้นไปทำชั่วพูดชั่ว ไปพูดคำหยาบพูดคำเหลวไหลพูดคำไม่จริง พูดคำส่อเสียดอย่างเงี้ยนั่นเรียกว่าเอาวาจาของเราไปทำชั่วไปทำไม่ดีแล้วเวลาทำดีเอาอะไรไปทำดีก็เอาวาจานี้เนี่ยไปพูดดีพูดจาอ่อนหวานนุ่มนวลพูดจาให้มันตรงไปตรงจริงให้ มันมีความจริงอยู่ในตัวของมันเอง แล้วก็มีความรับผิดชอบในคำของมันเอง ตรงนี้ก็คือว่าเป็นความดีที่มันจะปรากฏขึ้นทางวาจาของเราทางกายทางการกระทำของเรา ความชั่วมันก็เกิดจากการกระทำที่มันไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองแต่ความดีมันก็เป็นสิ่งที่เราเสียสละทุ่มเท เราทำเพื่อเกื้อกูล บุคคลที่เราคิดว่าควรจะเกื้อกูล ในขณะนั้นเวลานั้นเราก็ไม่ ทำให้ตนเองลำบากคนอื่นลำบากอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราทำความดีอยู่ ในเรื่องของจิตใจ ที่มันกำลังคิดไปในสิ่งต่างๆถูกบ้างผิดบ้าง ถูกหรือผิดนั้นอะไรเป็นตัววัด ถ้าผิดมันก็คือความทุกข์ถ้าถูกมันก็เป็นความสุขแต่ความถูกมันอาจ จะทุกข์ในวันนี้แต่มันอาจจะสุขในวันหน้าแต่ความผิดมันอาจจะเป็นความสุขในวันนี้แต่มันอาจจะเป็นความทุกข์ในวันหน้าเพราะฉะนั้นเรา ต้องพยายามทำความเข้าใจศึกษาความเห็นในใจของเราว่าใจเราเห็นอย่างไงกับเรื่องราวอะไรนั้น ในแง่ใดแง่หนึ่งหรือมุมใดมุมหนึ่งนั้นยังไม่เพียงพอเราต้องพยายามมองให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสองด้าน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสองลักษณะของมันอยู่ในตัวของมันเองมีดีมีชั่ว มีขาวมีดำอะไรมันมีอยู่ในตัวของมันก็เรียกว่ามีหน้ามือมีก็มีหลังมือคือทุกสิ่งมันมีสองด้านแต่ถ้าเรามองอะไรในด้านใดด้านหนึ่ง มุ่งหวังในด้านใดด้านหนึ่งอย่างเดียว แล้วเราก็จะไปประสบแต่ความทุกข์ในวันเวลาต่อมาแต่ถ้าเรามองอะไรสองด้าน วันเวลาต่อมาเราก็อาจจะ มีความเข้าใจว่ามันก็ธรรมดาของมันมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นความทุกข์ในใจเราก็จะไม่ปรากฏนี่คือการศึกษา ความ รู้ความเข้าใจของใจเราเพื่อที่จะให้เรานั้นละชั่วทำดีแล้วก็รักษาความดีได้อย่างต่อเนื่องก็คือรักษาความสุขให้มันปรากฏในจิตในใจของเราโดยการที่เราไม่เผลอไปพูดไม่ดีหรือไปทำไม่ดีเพราะมีความเห็นว่าการทำไม่ดีเหล่านั้นส่งผลให้เรามีความ ทุกข์ในวันนี้และก็ทุกข์ทั้งวันหน้าหรืออาจจะสุขวันนี้แต่ก็ทุกข์ในวันหน้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็น ความรู้ความเข้าใจในใจเราตามที่เราให้ความสำคัญเราคอยจะดูแต่สิ่งอื่นให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นเราคอยจะศึกษาเรื่องราวในตำรับตำราในหนังสือหนังหาที่เป็นเรื่องราวของคนอื่นแต่เราไม่ค่อยได้ศึกษาให้ความสำคัญกับชีวิตเราเองเราไม่ค่อยอ่านตัวเราเราไม่ค่อยทำความเข้าใจกับตัวเราเราก็เลยไม่เข้าใจเราดีพอนั่นเอง เราก็ไปเข้าใจแต่คนอื่นเนื้อหาที่คนอื่นเขาเล่าอะไรมาให้เราฟังเราไปศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เป็นชีวิตคนอื่นเป็นสิ่งที่คนอื่นเขา มีความสุขความทุกข์แต่เราไม่ค่อยได้อ่านจิตใจเราไม่ให้ความสำคัญกับใจเราเพราะการที่ท่านบอกว่าให้เราภาวนา อบรมจิตใจของเราอยู่เนืองนิดให้เราภาวนาอยู่ทุกค่ำเช้าวันคืนคำว่าภาวนาก็คือการมาศึกษาเรื่องราวของใจนั่นเองเมื่อเราศึกษาเรื่องราวของใจดีพอก็ขึ้นชื่อว่าเราได้อบรมใจเรา การที่เราอบรมใจก็ขึ้นชื่อว่าเราได้ภาวนา นี่คือลักษณะของการที่พระองค์ทรงแนะนำพร่ำสอนเราทุกคนให้เราโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตนเห็นอะไรได้ยินอะไรเข้าใจในอะไรให้น้อมว่าเราเป็นอะไรอย่างเขาไหมถ้าเรามีสถานะแบบนั้นเราจะเป็นอย่างนั้นไหมแล้วสิ่งที่เขาเป็นอยู่อย่างนั้นเขาอยากจะเป็นหรือไม่อยากเป็นแล้วเราไม่อยากเป็นแล้วเราจะได้เป็นหรือไม่อย่างไงให้เราโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตนของเราอยู่เสมอ เพื่อมาปรับปรุงกายวาจาใจของเราให้กายวาจาใจของเรานั้นไปสู่ความสุขที่เราปรารถนาเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้เรามีความสุขก็คือมาตรวจตรา วาจาการกระทำคำพูดความคิดของเรานี่เองเมื่อเราได้ปรับปรุงวาจาการกระทำคำพูดของเราไปอยู่เป็นประจำชีวิตเราก็จะประสบสุขไปเป็นลำดับนั่นเองเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขออานุภาพแห่งคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง จงปกปักรักษาคุ้มครองให้เราท่านทั้งหลายมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร